หลังจากได้เรียนตัว Logic Gate หรือพูดง่ายๆก็คือ Basic Operator ต่างๆ ในวิชาบูลีนละ ซึ่งคุณก็รู้ว่าจริงๆแล้วมันมีแค่ สาม ตัว and or แล้วก็ not ง่ายเนาะไม่มีอะไรซับซ้อนมากกว่านั้นเลย ที่เหลือมันคือการประกอบร่าง and or not เข้ามาด้วยกัน แล้วสร้างเป็น gate อื่นๆ แต่สุดท้ายแล้ว basic จริงๆ ที่เดี๋ยวคุณจะเจอในสมการบูลีนก็มีแค่ สาม ตัวนั่นแหละ and or แล้วก็ not คราวนี้เรามารู้ถึงทฤษฎีทางด้านบูลีนบ้าง เพื่อเดี๋ยวคุณจะได้เอาไปใช้เวลาคุณต้องแก้สมการหรือออกแบบวงจร อันแรกแปดบรรทัดนี้จริงๆแล้วคุณไม่ต้องจำ ถ้าคุณเข้าใจหลักการของ and or แล้วก็ not แล้วเนี่ย จริงๆแล้วทั้งแปดตัวนี้คุณไม่ต้องท่องหรอกทฤษฎีมันเนี่ย ตัวอย่างเช่นอะไรมาดูบรรทัดแรก A จุดนี่คือ and ถูกไหม A and ศูนย์คำตอบคืออะไร เราเคยท่องเนอะว่ามันเป็นจริงแค่กรณีเดียวคือทุกตัวเป็นจริง แต่ในเมื่อคุณเห็นตรงนี้คือศูนย์เพราะฉะนั้นศูนย์ and อะไร ผลลัพธ์ที่ได้ก็ต้องเป็นอะไรแน่นอนศูนย์ถูกไหมเพราะว่ามันเป็นหนึ่งแค่ทุกตัวต้องเป็นหนึ่งแต่นี่เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นกฎว่าศูนย์ and อะไรได้ศูนย์แน่ๆถูกปะต้องจำไหมไม่ต้องเนอะเห็นปะ and เป็นจริงแค่กรณีเดียวเพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่ศูนย์ไป and ตัวนั้นก็จะได้ศูนย์ทันที ซึ่งมันจะตรงข้ามกับ A and หนึ่งเมื่อกี้เราบอกว่าเป็นหนึ่งกรณีเดียวที่ทุกตัวเป็นหนึ่งคำถามก็คือ A and หนึ่งได้อะไร คุณลองนึกภาพเนื่องจาก A แสดงได้แค่สองค่า ไม่ศูนย์ก็หนึ่งนั่นก็แปลว่าถ้า A เป็นศูนย์ and หนึ่งได้ศูนย์แต่ถ้า A เป็นหนึ่ง and หนึ่งได้หนึ่งนั่นก็แปลว่าอะไร ผลลัพธ์เป็นไปตามใคร เป็นไปตาม A ไง ถูกปะ A เป็นหนึ่ง and กับหนึ่งได้หนึ่ง A เป็นศูนย์ and กับหนึ่งได้ศูนย์เพราะฉะนั้น A and หนึ่งผลลัพธ์ก็เป็นไปตาม A เห็นปะไม่ต้องจำแต่เพียงว่าถ้าคุณรู้เหตุผลของมัน คุณก็จะสามารถเข้าใจตรงนี้ได้หมด อ่ะ มา part or บ้างศูนย์ or อะไรได้ A or ศูนย์ได้ได้ A ถูกปะเพราะอะไร เพราะว่าถ้า A เป็นหนึ่ง or กับศูนย์ก็ได้หนึ่งถ้า A เป็นศูนย์ or กับศูนย์ก็จะได้ศูนย์ถูกปะเห็นปะผลลัพธ์ที่ได้เป็นไปตามใคร เป็นไปตาม A เพราะฉะนั้นถ้า A or ศูนย์ได้ A แต่แน่นอน A or กับหนึ่ง หนึ่ง or อะไรก็ ก็ได้หนึ่งถูกปะไม่ต้องสนใจ A ด้วยซ้ำไปว่า A จะเป็นศูนย์หรือจะเป็นหนึ่งพอคุณเอาหนึ่งไป or แล้ว ถ้าคุณกลับไปดู truth table ของ or ยังไงซะ มันก็ได้หนึ่งแน่ๆอ่ะนี่คือสี่อัน basic ก่อน advance ขึ้นหน่อย A or A ได้แหละนึกภาพ A เป็นศูนย์ ศูนย์ or ศูนย์เอ้ยขอโทษทีครับ อันนี้ and ศูนย์ and ศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่ง and หนึ่งได้หนึ่งเพราะฉะนั้น A and A ได้ A ถูกปะ เพราะฉะนั้นผมจะเอา A and A and A ไปสิบตัว สุดท้ายแล้วมันก็ได้ A กี่ตัว ตัวเดียวถูกปะ ใช่ นี่คือ A and A ได้ A และแน่นอน A or กับ A ได้อะไรศูนย์ or ศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่ง or หนึ่งได้หนึ่งเพราะฉะนั้น A or A ได้ A ผมจะเป็น A or กับ A or กับ A ไปสิบตัว สุดท้ายผลลัพธ์ก็ได้แค่อะไร ได้แค่ A สองตัวสุดท้ายอ่ะ อันนี้ดูน่าสนุกขึ้นหน่อย A or กับ A bar ได้อะไร อ่ะเรานึกดีๆ เนื่องจากอย่างที่บอก A มันเป็นได้แค่ศูนย์กับหนึ่งเพราะคุณลองแทนในใจเลยก็ได้ ถ้า A เป็นศูนย์ A bar ก็ต้องเป็นหนึ่งถูกปะ and กันได้เลย and กันก็ได้ ศูนย์ ในทางตรงข้าม ถ้าเกิด A เป็นหนึ่ง A bar เป็นก็ต้องเป็นศูนย์ถูกปะ and กันก็ได้เหมือนกัน ถูกปะ and กันก็ต้องได้ศูนย์เหมือนกัน เพราะฉะนั้น A and กับ A bar ผลลัพธ์ที่ได้ไม่ว่าจะ A จะเป็นหนึ่งหรือจะเป็นศูนย์ผลลัพธ์ที่ได้ก็ต้องเป็นอะไร ศูนย์แน่นอน อ่ะคราวนี้ให้ลองมาเดา A or กับ A bar บ้าง ทำแบบเมื่อกี้ก็ได้ ถ้าไม่อยากเดา ถ้า A เป็นศูนย์ A bar เป็นหนึ่งถ้า A เป็นหนึ่ง A bar เป็นศูนย์แล้วคุณจับสองตัวนี้ออกกัน ผลลัพธ์ที่ได้คุณก็จะรู้ว่าทั้งคู่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่าใช่ ทั้งคู่มีค่าเท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้น A or A bar ได้หนึ่งเสมอ A and A bar ได้ศูนย์เสมอ อ่ะนี่คือกฎของ บูลีน ซึ่งผมบอกไงถ้าเกิดคุณไม่ต้องจำมันหรอก ไม่ต้องไปท่องมัน แต่ถ้าคุณเข้าใจ เหตุผลว่าทำไมมันถึงได้ค่าอย่างนี้ คุณก็จะสามารถเข้าใจทั้งหมดได้ เอาแหละแล้วถ้าคุณทำโจทย์เยอะๆ เดี๋ยวคุณก็เริ่มชินกับมัน คราวนี้มาดูส่วนที่สองบ้าง อ่า นี่คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงได้เขียน and เป็นเหมือนเครื่องหมายคูณ แล้วก็เขียน or เป็นเครื่องหมายบวก สองบรรทัดแรก เขาเรียกกฎการสลับที่ใช่ไหมเวลาคุณเรียนคณิตศาสตร์ A คูณ B เท่ากับ B คูณ A ป่ะ ใช่ A บวก B เท่ากับ B บวก A ไหมใช่ ถามว่า and กับ or ทำเหมือนกันได้ไหมคำตอบก็คือได้ เพราะฉะนั้นสองบรรทัดนี้ก็คือ การสลับที่ถูกปะ ใช่ and กับ or สามารถสลับที่ได้ เขียน A B เท่ากับ B A แต่เดี๋ยวคุณจะเริ่มเห็นผมเองว่าเวลาผมแก้สมการ ผมชอบเขียนเรียงตามตัวอักษร เพราะฉะนั้นผมก็จะสลับเสมอเพื่อให้เวลามองมันมองง่าย อ่า เพราะฉะนั้นอย่างแรกมันสลับที่ได้เหมือนบวกกับคูณ นั่นคือเหตุผลหนึ่งที่มันเขียนบวกกับคูณ สองอันต่อมาสองบรรทัดนี้ เราเรียกจัดหมู่ถูกปะ ถ้าในตอนคุณเรียนเลขตอนอยู่ประถมอย่างนี้คือกฎการจัดหมู่ จัดหมู่หมายความว่า ถ้าถ้ามองเป็นคูณ A กับ A กับ B คูณกันก่อนแล้วค่อยมาคูณ C ทีหลัง จะมีค่าเท่ากับ B กับ C ทำในวงเล็บก่อน ก็คือคูณกันก่อนแล้วค่อยมาคูณ A ทีหลัง ใช่ แต่คราวนี้เนื่องจากมันเป็นบูลีน การเขียนเหมือนคูณนั่นคือ and ถูกไหม คุณจะเอา A กับ B มา and กันก่อน แล้วค่อยไป and C ทีหลัง มีค่าเท่ากับ B กับ C and กันก่อน ในวงเล็บทำก่อนใช่ไหมแล้วค่อยมา and A ทีหลัง อย่างนี้เรียกจัดหมู่ และแน่นอนทำกับคูณหรือทำกับ and ได้ ก็ต้องทำกับ or ได้เหมือนกัน ก็คือ A or B ทำก่อนในวงเล็บ แล้วค่อยไป or C ทีหลัง ก็จะมีค่าเท่ากับอะไร B กับ C or กันก่อน แล้วค่อยมา or กับ A ทีหลัง นี่คือกฎการจัดหมู่ เหมือนกับคณิตศาสตร์ทั่วไป นั่นคือเหตุผลที่มันใช้เครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายคูณ และตัวอย่างต่อไปนี้จะยิ่งเห็นผลชัดว่าทำไมเขาก็ใช้เครื่องหมายบวกกับคูณแทน and กับ or ก็เพราะว่า คูณเข้าได้ เห็นป่าวว่า A and กับ B or C B or C อยู่ในวงเล็บแปลว่าทำก่อนถูกไหมทำ B กับ or กับ C ก่อนแล้วค่อยมา and กับ A คุณทำเหมือนคูณเข้าได้ ก็คือคูณ A เข้าไปที่ใคร คูณ A เข้าไปที่ B แล้วคูณ A ไปที่อะไร ที่ C ได้เป็น เอ บี กับ เอ ซี แบบนี้ อย่างนี้เรียกคูณเข้าถูกไหม และแน่นอนสิ่งที่คู่กับคูณเข้าคืออะไร ชักตัวร่วม ชักตัวร่วมก็หมายความจากตรงนี้ ผมสามารถชักตัวร่วม A ออกมา แล้วเหลือ B กับ C อยู่แบบนี้ได้ ถูกปะงั้นอยู่คู่กันคูณเข้าได้ ชักตัวร่วมได้ เหมือนพฤติกรรมเหมือนกันเลยเลย เหมือนกับคูณและบวก นั่นคือเหตุผลที่มันใช้เครื่องหมายคูณกับเครื่องหมายบวกใน and กับและ or ถูกไหมเพราะมันสามารถทำพฤติกรรมคูณเข้าชักตัวร่วมได้ ซึ่งเดี๋ยวมีประโยชน์มากเวลาคุณต้องการที่จะลดรูปสมการบูลีนของเรา จากที่ทฤษฎีทั้งหมด คราวนี้เรามาดูตัวอย่างบ้าง เอาแหละ มีตัวอย่างอยู่ข้างล่างอ่ะสี่ตัวอย่างตรงนี้ เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปทีละตัวอย่างแล้วกัน ตัวอย่างนี้ x or กับ x and y จริงๆแล้วมันก็อยู่ในรูปที่ที่สั้นดีแล้วเนอะจริงๆแล้วเราสามารถทำให้มันสั้นกว่านี้ได้ โดยใช้ตัวทฤษฎีก่อนหน้านี้ที่เราเรียนมาทั้งหมด ในตัวอย่างเนี้ยคุณจะเห็นประโยชน์ของการอย่างแรกที่คุณเวลาคุณอยากจะลดรูป หรือทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายในวิชาดิจิตอลก็คือ พยายามชักตัวร่วม เห็นแต่ละพจน์มีตัวอะไรเหมือนกันให้ชักตัวร่วมก่อน หลังจากคุณชักตัวร่วมแล้วเดี๋ยวคุณจะเริ่มเห็นภาพเองว่ามันสามารถจะลดรูปลงได้ เอาแหละอย่างเนี้ยผมเห็นปั๊บสองพจน์นี้มี x ซ้ำกัน อย่างแรกที่ผมอยากจะทำเลยก็คือผมอยากจะชักตัวร่วม x ออกมา คราวนี้พอผมชักตัวร่วม x ออกมาถามว่าแล้วข้างในเหลืออะไร อ่า แน่นอนแหละพจน์ข้างหลังเนี่ยคุณรู้ว่าเหลือ y ถามว่า x ตัวนี้ชักตัวร่วมออกไปแล้วเหลืออะไร อ่า ให้คุณกลับมาดูตรงนี้ เห็นตรงนี้ไหม a and หนึ่งได้ a เปลี่ยน a ตัวนี้เป็น x นั่นแปลว่า x ก็เท่ากับ x and กับหนึ่งถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือจริงๆแล้วมันคือ x and หนึ่ง or กับ x and y ถูกปะผมเขียนแบบนี้ได้ถูกไหม x and หนึ่งเพราะจริงๆแล้ว x and หนึ่งก็คือ x หลังจากนั้นผมค่อยชักตัวร่วม x ออกมา ผมก็จะเหลือหนึ่ง or กับ y แบบนี้ถูกปะหนึ่ง or กับ y อ่ะลองเหลือบตาเห็นหนึ่งแล้วเกิดอะไรขึ้นหนึ่ง or กับ a ได้หนึ่งแน่ๆถูกปะใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้เหมือนตัดเหลืออะไรเหลือหนึ่งถูกปะเพราะฉะนั้นผมก็จะเหลือแต่ x and กับหนึ่งจะไม่ง่ายหนึ่งคูณอะไรได้ตัวเดิมป่ะใช่มันหนึ่ง and กับอะไรหนึ่ง and อะไรก็ได้ตัวเดิมถูกไหมจากทฤษฎีที่เรามาเรียนก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วผลลัพธ์เหลือแค่อะไรใช่เหลือแค่ x เห็นไหมจากสมการตรงนี้ผมสามารถยุบลงมาเหลือแค่อะไรเองเหลือแค่นี้ได้นี่คือการชักตัวร่วมมันทุกครั้งที่คุณลองมองภาพว่าเอ๊ะมันชักตัวร่วมได้ไหมชักตัวร่วมแล้วมันอาจจะยุบบางพจน์ลงได้แต่ตัวอย่างต่อมาตัวอย่างนี้ที่อยู่ข้างๆคุณจะสังเกตเห็นว่าคุณชักตัวร่วมไม่ได้เพราะว่าอันนี้คือ x ส่วนอันนี้ดันเป็นอะไร x bar ถูกปะอ่าอย่างนี้ชักตัวร่วมไม่ได้แต่ถามว่าเรายุบมากกว่านี้ได้ไหมได้ถ้าคุณชักตัวร่วมไม่ได้คุณอาจจะเติมก็ได้ตัวอย่างเช่นอะไรตัวอย่างเช่นจริงๆแล้ว x คุณรู้มาจากตัวอย่างนี้แล้วว่า x or x y ได้ x ถูกไหมผมสามารถเอาไอ้ตรงเนี้ยมาเติมแทนตรงนี้ได้ปะได้ถูกปะเพราะเราพิสูจน์มาตัวอย่างก่อนหน้านี้แล้วว่ามีค่าเท่ากันเพราะฉะนั้นผมก็จะได้สมการเป็นอะไร x or กับ x y ถูกไหมตัวนี้อ่ามาแทน x แล้วค่อยไป or กับอะไร x bar y อ่าคราวนี้เริ่มเห็นอะไรละเริ่มเห็นตัวที่ชักตัวร่วมได้ยังอ่าคุณเริ่มเห็นแล้วว่าคุณชักตัวร่วมได้เริ่มมี y ที่คุณน่าจะชักตัวร่วมได้แล้วถูกปะเห็นบอกว่าบางครั้งถึงแม้อาจจะไม่เห็นว่ามันมีอะไรที่ชักตัวร่วมได้แต่คุณสามารถเติมได้เติมได้เพื่อจะได้ชักอะไรออก y ถูกไหมเพราะมันก็จะเหลือ x คุณชัก y ออกมา อ่าในพจน์สองพจน์นี้ถูกไหมอ่าผมชัก y ออกมา ผมเขียนสี่เหลี่ยม คุณชัก y ออกมาข้างในเหลืออะไร เหลือ x or กับ x bar ถูกป่ะเพราะผมชัก y ออกมา คราวนี้ x or กับ x bar ได้อะไรกลับมาดูฝั่งนี้ a or a bar ได้อะไร ได้หนึ่งเพราะฉะนั้น x or กับ x bar ก็ได้อะไร แน่นอนตรงนี้ได้หนึ่ง แล้วก็จำง่ายๆหนึ่งคูณอะไรได้ตัวเดิมถูกปะเพราะฉะนั้นสมการนี้ยุบเหลืออะไร นี่ไง เหลือแค่ x y เห็นป่ะว่าเราสามารถยังคงทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายได้ เหลือ x or y ถ้าชักตัวร่วมไม่ได้คุณเติมก็ได้เพื่อให้ชักตัวร่วมเพื่อจะยุบบางพจน์ลงได้ อ่ะคราวนี้เรามาดูตัวอย่างอีกสักสองตัวอย่างกันแล้วกัน อ่ะตัวอย่างบน เห็นแบบนี้เมื่อไหร่ปั๊บผมจะชอบมองว่ามีอะไรให้ผมชักตัวร่วมได้บ้างถูกปะอย่างตัวอย่างนี้ อ่ะมองดูดีๆมีอะไรเหมือนกัน A B bar เหมือนกันถูกปะ อ่าคุณก็ชักตัวร่วมเลย A B bar ชักตัวร่วมออกมาข้างในเหลือ D O กับ D bar พอเห็น D or D bar แล้วคุณก็รู้เลยว่าอันนี้ผลลัพธ์เป็นอะไร จากฝั่งนี้ ตรงนี้ถูกปะอ่าบรรทัดสุดท้าย นี่คือหนึ่ง หนึ่งอะไรได้ตัวเดิมเพราะฉะนั้นมันเหลือแค่อะไร ถูกไหม อืม แต่ถ้าสมการไม่อยู่ในรูปที่จะชักตัวร่วมได้อย่างเช่นรูปนี้ ผมจะชอบคูณเข้าให้มันเสร็จก่อน เพราะฉะนั้นเวลาคูณเข้าให้มันเสร็จก่อนก็ จับคู่คูณเลยเนาะ อาจจะมองดีๆแล้วกันอ่ะผมเขียนสีแดงๆคล่อมไว้แล้วกันอ่านี้ A กับ A แล้ว A ไปไหน A ก็ต้องมา B ตรงนี้ถูกปะ แล้ว B ก็จะจับกับ A แล้วก็ B ก็จะจับกับ อ่าอย่างนี้ตามสีแดงมันได้สี่พจน์ถูกปะคูณเข้า อ่ะก็เขียน A A bar ถูกไหมอันแรก อันที่หนึ่งอันนี้ถูกปะอันที่หนึ่งอันนี้อ่าอันที่สอง A bar กันได้อะไรนะ A bar B O กับ A bar B แล้วก็ O กันอะไรอ่านี้เบอร์สาม ผมขออนุญาตเขียนเรียงตามตัวอักษรนะเพื่อง่ายต่อเวลาตอนที่ดึงชักตัวร่วมเพราะฉะนั้น B A ตอนนี้ผมขออนุญาตเขียนเป็น A B สลับที่ได้เนาะอ่ากฎการสลับที่ถ้าสุดท้ายเบอร์สี่ตัวนี้คืออะไร ก็คือ B B ถูกปะ B กับ B อ่ะ O กับ B B เริ่มเห็นอะไรไหม B B นี่คืออะไร อ่า B B ก็น่าจะเหลือ B เดียวอ่าไม่เป็นไรเราค่อยๆไล่ทีละพจน์ก็ได้ พอคุณคูณเข้าเสร็จปั๊บคุณจะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นว่าตัวไหนยุบได้ตัวไหนชักตัวร่วมได้อย่างแน่นอนตัวนี้ไปก่อน A A bar ได้อะไร A A bar ได้ศูนย์ถูกปะเพราะฉะนั้นพจน์นี้ตัดศูนย์ก่อนเลย และแน่นอนผมตัดทิ้งด้วยเพราะว่า ศูนย์ อกับอะไรได้ตัวเดิม เพราะฉะนั้นตัวนี้เหมือนพจน์นี้ตัดทิ้งเลยถูกปะ ใช่เหมือนตัดทิ้ง คราวนี้เหลือสามตัวนี้ เห็นอะไรร่วมไหม ใช่เห็น B ถูกปะ อ่าเห็น B ร่วม ก่อนไปถึงชักตัวร่วม B ผมขออนุญาตตัวนี้เหลือ B เดียวได้ไหม B and B ได้ B ถูกปะ อ่าเหลือ B เดียว แล้วผมก็ชักตัวร่วม B ออกมา ก็จะได้เท่ากับ B ข้างในเหลืออะไร เหลือ A bar O กับ A O กับอะไร หนึ่งถูกปะ แล้วคุณก็รู้ว่าหนึ่ง O กับ อ่าหนึ่ง O อะไรได้หนึ่งเพราะฉะนั้นทั้งหมดพจน์นี้เหลือ หนึ่ง แล้วคำตอบสุดท้ายก็คืออะไร นี่ไงคำตอบสุดท้ายก็คือ B นั่นเอง เห็นปะเราสามารถยุบสมการ Z อันนี้ลงเหลืออะไรลงเหลือแค่ B ตัวเดียวนั่นก็แปลว่าอะไรนั่นก็แปลว่าจริงๆแล้ววงจรนี้ขึ้นอยู่กับค่า B ไม่สนใจค่า A เลยถูกปะตัวแปร A แม่งหายไปจากสารบบเลย นั่นก็แปลว่า A ไม่ได้มีผลอะไรต่อวงจรนี้วงจรนี้ขึ้นตามค่า B อย่างเดียวเห็นปะนี่คือประโยชน์ของการใช้ทฤษฎีของบูลีนทั้งหมดที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้ในการที่ทำให้วงจรหรือสมการบูลีนมาอยู่ในรูปที่อย่างง่ายพอมาอยู่รูปอย่างง่ายมันก็ทำให้วงจรเรามีขนาดเล็กแล้วก็เปลืองตัวของเกตหรือวงจรหรือ ไอ ซี ที่ต้องมาต่อเนี่ยน้อยลงต้นทุนก็ น้อยลงกินพลังงานน้อยลงเห็นป่ะว่าจริงๆแล้วประโยชน์ของบูลีนก็คือช่วยให้เราออกแบบวงจรแล้วก็สามารถยุบวงจรให้มันละ เล็กลงได้ เอาละอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเล็กน้อยจริงๆแล้วพวกคุณจะต้องต้องไปทำโจทย์ให้เยอะกว่านี้แล้วคุณจะเริ่มเห็นภาพว่าคุณควรจะเติมอะไรเข้าไปหรือคุณจะควรจะชักตัวร่วมตัวไหนเพื่อจะทำให้ตัววงจรมัน simplify มันขึ้นมากขึ้นหรือว่ามันอยู่ในรูปอย่างง่ายมากขึ้นนั่นเอง อ่ะฝึกทำโจทย์กันเยอะๆนะครับ